70 80ข้าวหอมมะลิ 100 กว่าบาท
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่
ค่ะ กำไรตรงนี้
โรงเรียนสกล
อีกหน่อยจะไม่ใช่อยู่กับนายทุนแต่จะมาอยู่กับเราค่ะ
นครพัฒนาศึกษาซึ่ง วันนี้มีการปราศัยใหญ่ของพรรคไทยสร้างไทยของ
เราจะพาทำข้าวขายค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ
และไม่ต้องห่วงเรื่องการตลาด
เราไปดูกันครับว่า เขาหาเสียงกันยังไง
รัฐบาลสุดารัตน์จะพาจะซื้อข้าวขายข้าวให้และจะส่งให้ด้วย ต่อไปพี่น้องกำหนดราคาขายข้าวเอง แพ็คถุงขายสุดารัตน์เอาไปขายในจังหวัดนอกจังหวัดขายทั้งประเทศและไปขายต่างประเทศให้ พ่อค้าอีกหน่อยจะวิ่งเข้ามาหาพี่น้องจะกลับกันตอนนี้เราไปกราบก้าน กราบไหว้ นายทุนแม่นบอกซื้อเข่าให้ดี เขาบอกโลจักบาทก็ขาย คือผีถึงป่าช้าแม่นบอกค่ะแต่ต่อไปนี้ภายใน3 ปีเห็นผลค่ะพ่อค้าจะวิ่งมาไหว้ปะลกปะลกขายเข่าให้คอยได้ขายเข่าให้คอยได้จะขายเท่าใด คอยจะให้คอยดูค่ะ3 ปี แน่นอนค่ะ เกษตรกรจะกำหนดราคาขายเข่าได้เองค่ะ และเราจะรวยกระเป๋าตุ้งภายใน3 ปีค่ะและพี่น้องคะพรรคไทยสร้างไทยเราดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่พี่น้องทุกข์รู้เลยค่ะ เครียดทุกข์ เพราะว่ามีความไม่มั่นคงในชีวิตตลอดเลย จะแต่งงาน อยากจะมีลูกก็ไม่กล้ามีลูกเพราะไม่รู้จะเอาเงินไหนเลี้ยงลูกลูกโตก็ไม่รู้จะเอาเงินไหนส่งไปเรียนแม่บอกค่ะยิ่งคนเฒ่ายิ่งนะ สงสารลูกเงินตัวเองก็ไม่มีลูกทำงานเขาต้องเลี้ยงลูกของเขา แล้วยังต้องมาเลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีกต่อไปนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ ตั้งแต่เกิด จนแก่ พรรคไทยสร้างไทยสุดารัตน์และเหมานิกจะยืนเคียงข้างพี่น้องคอยช่วยเหลือพี่น้องเลี้ยงดูพี่น้องตั้งแต่เกิดจนแก่ค่ะหมดทุกข์หมดความเครียดค่ะ ท้องปั๊บ จนลูกอายุ6 ขวบให้เดือนละ 3,000 บาทค่ะไปซื้อนมซื้อข้าวอ้อมเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพเพราะเด็กตั้งแต่ในครรภ์จนถึง6 ขวบจะเป็นช่วงสำคัญที่สุดในชีวิตพัฒนาการเด็กจะดีที่สุดสมองจะดีที่สุดตอนนั้นไม่ต้องไปซื้อรถถังค่ะ เอาเงินมาเลี้ยงเด็กดีกว่าค่ะ หลายคนอมยิ้มบอกว่าท้องไม่ได้แล้ว ค่อยก็ท้องมาได้ แต่เราเอาไว้สร้างอนาคตให้ลูกหลานเราค่ะ และเมื่อเด็กโตขึ้นมาเรียนฟรีจบปริญญาตรี ไม่ต้องเป็นหนี้กยศอีกต่อไปและปฏิวัติการศึกษาค่ะ ให้เด็กเรียนจบได้ที่อายุ 17 ปีเราจะลดเวลาเรียนลง 3-4 ปีค่ะเพื่อให้เด็กจบได้มาให้ งานที่อายุ 17 ปี และเด็กอยากเรียนอะไรต้องได้เรียนค่ะบอแม่นแบบปัจจุบันที่ตัดหลักสูตรเหมือนเสื้อโหล ให้เด็กเรียนหนักๆเหมือนกันหมดให้ครูทำงานหนักๆและเป็นยังไงคะ เด็กเรียนหนักครูก็เครียด เด็กเรียนหนักไปตกงานแต่ต่อไปเราจะให้เด็กเรียนสบายอยากเรียนวิชาอะไรเรียนโลดเอาคนเก่งๆจากในกรุงเทพสอนมาถึงสกลเลยค่ะ เขาจะเรียนสบายเพื่อไปมีงานทำค่ะ เด็กอยากเป็นหมออยากเป็นวิศวะจะเอาครูเก่งๆสอนฟิสิกส์เคมีชีวะในกรุงเทพสอนออนไลน์มาถึงที่นี่และเรามีเลขาธิการพรรคที่เก่งเรื่อง ไอทีก็จะมีโปรแกรมที่เหมือนสอนเด็กเลยค่ะ ถามได้ตอบได้เหมือนครูจริงๆมาสอนอยู่หน้าชั้นเลย เด็กลูกเราก็จะได้เรียนกับครูที่เก่งที่ ในกรุงเทพที่ค่าเทอมเป็นล้านโรงเรียนที่ค่าเทอมเป็นล้านเขาเอาครูคนไหนมาสอนลูกเราก็ได้เรียนกับครูคนเดียวกันค่ะลูกเราจะได้เป็นหมอเป็นวิศวะได้ เด็กบางคนเด็กผู้หญิงอาจจะอยากขายของออนไลน์อยากเป็นเน็ตไอดอลเราเอาแม่ค้าขายของออนไลน์เก่งๆคนที่ขาสอนเล่าเรื่องเก่งๆคนที่ถ่ายรูปสวยๆมาสอนโลดลูกเราจะได้เก่งค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์รวยรวยรวยไปเลย ส่วนเด็กผู้ชายที่เล่นเกม เดี๋ยวนี้เขามีอาชีพเกี่ยวกับเกมเยอะมากแล้วรวยทุกคนตั้งแต่นักพากย์ไปจนถึงนักแคสเกมเราจะเอาคนเก่งๆมาสอนให้ลูกเราอยากเล่นเกมนะให้หากินกับการเล่นเกมให้รวยไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้เด็กไทย จบไปแล้วมีงานทำและถึงผู้สูงอายุค่ะผู้สูงอายุวันนี้หลายคนเดินเข้ามาก็มากอดมาไห้ บอกว่าช่วยแม่ด้วยเด้อแม่อยู่คนเดียวไม่มีใครเลี้ยง ผู้สูงอายุ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านค่ะ หมดห่วงได้แล้วค่ะ ต่อไปนี้ รัฐบาลพรรคไทยสร้างไทย รัฐบาลสุดารัตน์จะเลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่แทนลูกแทนหลานเอง ด้วยโครงการบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทค่ะ ลูกหลานหมดกังวลไม่ต้องมาคอยส่งเสียพ่อได้ 3,000 แม่ได้ 3,000 หมดห่วง และกฎหมายบำนาญประชาชนโครงการบำนาญประชาชนนี้พรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคแรกที่ประกาศนโยบายนี้และไม่ได้ประกาศเฉยๆค่ะทำกฎหมายเข้าสภาเรียบร้อยแล้วไปจอดรอในสภาแล้วค่ะรอเป่านิกเบอร์3ไปยกมือให้ค่ะ รอเป่านิกไปยกมือขับ เคลื่อนบำนาญประชาชนเอาเบอร์3ไปเอาบำนาญมาให้พ่อแม่ค่ะ และพี่น้องคะ กฎหมายเข้าสภาผ่านสภา3วาระ ประมาณ3เดือนถ้าผ่านสภายกมือผ่านเรียบร้อยต้องเลือกไทยสร้างไทยไปหลายๆด้วยค่ะเลือกกันยกจังหวัดสกลเลย เอาเข้าไปยกมือ3เดือนผ่านสภาเดือนที่4โอนเงินสดๆให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่เลยค่ะ ไม่ต้องไปผ่านบัตรคนจนไปรูดซื้อของคนรวยไม่ต้องไปผ่านแอปนู่นแอปนี่เลยค่ะไม่ต้องไปผ่านดิจิตอล เอาเงินสดๆให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยากกินอยากใช้อยากซื้ออะไรเดือนละ 3,000 ใช้โลด เดือนละ 3,000 บาทปีละ 36,000 วันละ100บ่แม่น60ได้600 70ได้700ข้าวก๋วยเตี๋ยวชามเท่าใดล่ะตอนนี้จักบาท50 บาทแม่นบอได้กินก๋วยเตี๋ยวไม่พอครึ่งชามได้น้ำก๋วยเตี๋ยวกับได้เส้นได้ถั่วงอกก็ต้อง กินให้อิ่มด้วยค่ะกินไปทั้งวันด้วยค่ะ ดังนั้น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไม่ต้องทุกข์แล้วค่ะไม่ต้องเครียดแล้วต่อไปนี้สุดารัตน์ไทยสร้างไทยเบานิดดูแลด้วยนโยบายบำนาญประชาชนทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ 3,000 บาทไปจนกว่าจะเสียชีวิตค่ะ เลี้ยงแทนค่ะ และเงิน 3,000 บาทนี่แหละค่ะจะสร้างเศรษฐกิจให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้มาก็ต้องใช้แม่นบอก ตอนนี้ตลาดทุกตลาดคนขายของทุกร้านจะขายดีหมดค่ะเพราะหนึ่งตำบลมีผู้สูงอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 คนบางตำบลเกือบ 3,000 คนแปลว่ามีเงินที่เป็นกำลังซื้อเข้ามาเติมให้ในชุมชน เป็นกำลังซื้อใหม่เข้ามาเติมทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ6 ล้านถึง9 ล้านไม่รวยงวดนี้จะรวยงวดไหน แล้วไม่ใช่เติมเดือนเดียวเติมทุกเดือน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 นี่แหละค่ะเศรษฐกิจชุมชนจะเติบโตแข็งแรงลดความเหลื่อมล้ำได้ทันทีค่ะ และเราไม่ได้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ฟรีๆอย่างเดียวด้วยค่ะให้พร้อมการสร้างสุขภาพดีเราจะมีศูนย์สร้างสุขภาพทุกหมู่บ้านทุกชุมชนไม่ต้องไปก่อสร้างใหม่ขอนี่แหละค่ะขอที่ของโรงเรียนที่ของวัด ศาลาประชาคมต่างๆแล้วก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาให้ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าบางครั้งยกมือค่ะ นี่เหมือนกันสุดารัตน์ก็ต้องไปคอยกายภาพเพราะล้มบ่อยค่ะ เดินเร็วล้มบ่อยเข่าพังต้องไปกายภาพแต่ต่อไปนี้จะมีเครื่องกายภาพนี้มาอยู่ให้ที่หมู่บ้านพาอสมไปฝึกในอสมไหมคะ โอ้ยเพียบอสมจะเป็นฝึกเป็นอสมวิชาชีพและเป็น caretaker มาคอยดูแลผู้สูงอายุ ดังนั้นผู้สูงอายุภายใน3 เดือนไปบริหาร เข่าบริหารเอวจากเดินไม่ไหว ถือไม้เท้า จะแข็งแรงลำวงป้อเลยค่ะ สองแล้วก็อสมที่มาดูแลนั้นพาไปอบรมแล้วจะให้ค่าตอบแทนขั้นต่ำเริ่มที่ 2,500 บาทค่ะ ช่วยกันทำให้ผู้สูงวัยแข็งแรง และจะทำงานร่วมกันกับ30 บาทรักษาทุกโรคสุดารัตน์หรือแต่ก่อนพี่น้องเรียกหมอหน่อย ทำ30 บาทรักษาทุกโรคสำเร็จมาแล้วพี่น้องยังใช้กันอยู่ป่ะค่ะ ใช้ป่ะค่ะใช้แต่ตอนนี้หมอหน่อยจะมาทำให้มันใช้ได้ง่ายมากขึ้นอีก